สวัสดีครับพบกับ channel ของ Super Hero Audio นะฮะวันนี้เราก็จะมาเที่ยว กันที่ตลาดน้ำอัมพวานะฮะที่อยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนั่นเองฮะถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่ชาวต่างประเทศนะฮะให้ความสนใจกับการเที่ยวตลาดน้ำอัมพวานะฮะเพราะว่า มัน มีทั้งของขายมี ขนมมี ร้านอาหารที่อยู่บนเรืออะไรแบบนั้นนะฮะวันนี้เราจะเดินเข้าไปในตลาดกันแล้วก็บรรยายไปเรื่อยๆนะฮะสำหรับ สองข้างทางก็ มี ขนมขายมีเสื้อผ้ามีอะไรแบบนั้นนะฮะอยู่ตลอดข้างทางนะฮะผม ก็ส่วนใหญ่คน ก็จะมาเดินกันเพื่อหาของรับประทานนั่นเองนะฮะมีห่อหมก มี อื่นๆมากมายนะครับเป็น ของสดก็มี ปลาหมึกหรืออะไรแบบนี้ก็มีให้เห็นอยู่นะฮะก็มีขนม มีน้ำตาลที่เป็น ของขึ้นชื่อนะฮะของอัมพวาอย่างหนึ่งเหมือนกันนะฮะ ก็วันนี้เป็นถือว่าเป็นวันฝนตกแล้วก็ เป็นวันอาทิตย์นะฮะแต่ว่า ช่วงที่มาก็เริ่มบ่ายแล้วบ่ายคล้อยแล้วก็ ก็จะมีคนเดินไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ แต่ด้านในก็ยังแออัดอยู่พอสมควรนะครับเป็นบางช่วงเพราะว่ามีฝนตก ปรอยๆอยู่ตลอดนะฮะการเดินทางตอนนี้นะฮะ เราก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ ตลาดน้ำก็จะเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะฮะแล้วก็ รอบๆก็เป็นน้ำนะฮะก็เหมือนเหมือนตลาดน้ำอื่นๆทั่วไปนะฮะ ก็จะมีสินค้าขาย ในรูปแบบ คล้ายๆสไตล์ รุ่นเก่าที่เป็นตลาดน้ำแต่ว่าตอนนี้ยุคใหม่ก็อาจจะไม่มีเรือมาขายของมากมายเท่ายุคเก่าก่อนนะฮะก็ ตรงนี้ก็ เราก็ได้ชื่นชมบรรยากาศนิดหน่อยนะครับของ ของกินเยอะมากเลย ก็ หาซื้อกันได้นะครับนี่ครับมีลูกชิ้นปลามี เกี๊ยว มี ปลาเผากุ้งเผานะครับปลาหมึกย่าง ก็มีของทะเลนะครับไม่ก็พวกจิวเวลรี่ต่างๆนะฮะปลาทูแม่กลองนะครับแล้วก็ ยังมีปลาเค็มอื่นๆนะฮะแล้วก็มีขนมโบราณหรือว่า เป็นพวกเสื้อผ้าที่มีโลโก้ตลาดน้ำนั่นเองนะฮะที่คนมาก็จะนิยมซื้อเสื้อกลับไปว่าเราได้มาถึง ตลาดน้ำอัมพวาเรียบร้อยนะฮะ ก็ที่นี่ก็ถือว่ายัง ยังคงอยู่ในระยะเวลาที่ เนิ่นนานมาจนปัจจุบันนะฮะเพราะว่าตลาดน้ำหลายๆที่ก็มีสร้างแล้วก็ปิดไปแต่ที่นี่ก็มีปิดบ้างในช่วงโควิดอย่างนี้ก็เพิ่งจะได้เปิด ไม่นานนะฮะก็จะมีเรือข้ามฟากนะฮะเรือพาเที่ยวก็คือขับวนไปที่แม่น้ำแม่กลองนะฮะ ตอนนี้ก็หน้าฝนนิดนึงมีพายุเข้านะครับก็อาจจะ บางตานิดนึงครับสำหรับคนที่ขึ้นเรือไปเที่ยวนะฮะ ตอนนี้เราก็เดินมา จะมีร้านอาหารอยู่รอบๆนะฮะเรื่อยๆนี่ฮะ ก็ผู้คนยังพอที่จะเดินให้เห็นอยู่นะฮะ กุ้ง สดๆเลยนะฮะ อ่ะเดินไปเดินมาชักเริ่มจะหิวนะฮะเดี๋ยวเราก็ มา หาที่ รับประทานอาหารนิดนึงนะฮะเดี๋ยวไปดูถ้ามาที่ตลาดอัมพวาก็ คง เป็น ร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นยังไงบ้างนะฮะ สำหรับ อ่ะมาถึงแล้วนะฮะก็เป็น ร้านก๋วยเตี๋ยวตกกะลานั่นเองนะฮะก็มี ข้าวด้วยนะฮะไม่ใช่มีแค่ก๋วยเตี๋ยวนะครับเขาก็มีบรรยากาศร้านค่อนข้างจะ สวยงามเลยนะฮะมี ของเก่าๆมาตกแต่งภายในร้านนะฮะเราก็ มี โต๊ะนั่งแบบสไตล์โบราณนะฮะแล้วก็ พวกเครื่องปรุงต่างๆก็ใช้เป็นกะลามะพร้าวนั่นเองครับหรือว่ากะกะลาตาเดียว ประมาณนั้นแต่นี่คงไม่ได้ตาเดียวนะ <laughs> อ่าดูบรรยากาศของร้านก็แสงสีเขา
สวัสดีครับก่อน
ครับ
สวัสดีคุยพูดชัดๆสวัสดียกมือไหว้ด้วย
ทำมือด้วย
ยกมือไหว้ด้วย
ครับ
วันนี้ผมอยู่ที่
ตอนนี้อยู่ไหน
วันนี้อยู่ผมอยู่ตลาดน้ำอัมพวาครับ
อยู่น้ำแบบหวานครับ
มาทำอะไรครับ กินก๋วยเตี๋ยวครับ
เดี๋ยวครับ
ก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวตกกะลาครับ
เดี๋ยวเดือด
รอก๋วยเตี๋ยวอยู่ครับ
ริมแม่น้
รอเดี๋ยวครับ
ร้านบรรยากาศดีมาก แสงเขาดีอะ ถ่ายแล้วมันสวย อ่ะรอก๋วยเตี๋ยวก่อน
ไอ้อยู่ตรงเหรอ
รอก๋วยเตี๋ยวก่อนครับ พูดดิ รอก๋วยเตี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
เออ
ำอ๋อมาถ่ายรูปก่อนแป๊บนึง
มาแล้วก๋วยเตี๋ยวของผมเป็น
มาแล้วควันฉุย
เส้นเล็กหมูตุ๋นนะฮะ
อ่ะ
หน้าตา
ของน้องพอเป็นอะไรครับ
น่าทานมาก
ลูกชิ้นครับ
ส่วนของเจ้าตัวเล็กก็เป็น
น้องพอกินลูกชิ้นอย่างเดียวพูดดิ
ลูกชิ้นอย่างเดียวไม่กินอย่างอื่น
อ่า
กินแต่ลูกชิ้น ก็ประมาณนี้นะฮะ
เครื่องปรุง อร่อยไหมครับ ร้อน ร้อน
กินเข้าไปเรียบร้อยแล้ว
<laughs> ร้อน ไม่ร้อนอ่ะ ร้อนไหม
อ๋อ
ร้อน
ต้องบอกว่าอร่อยมากครับผมเรียบร้อยหมด เกลี้ยงนะฮะ เหลือน้ำไว้เพราะว่า สดไม่ไหวใส่พริกเยอะไปหน่อย <laughs> ก็โอเคเลยว่าเดินมาต่อที่ตรงสะพานข้ามนะฮะก็คือมันจะข้ามฟากไปอีกด้านหนึ่งนะฮะตรงนี้ก็
ไปไปไป
มี
ระวัง
พวกของทะเลพวกของที่อยู่บนเรือต่างๆนานาก็สไตล์ตลาดน้ำที่เราคุ้นเคยกันอยู่นะฮะสำหรับขนมโบราณต่างๆนะฮะก็ยังมีให้เห็นอยู่นะฮะด้วย
ร้อน หืม
รสชาติก็ยังคงเดิมนะฮะ ที่เป็นแบบเหมือนคล้ายๆว่าเป็นต้นตำรับเก่าๆก็ยัง มีผู้ทำอยู่นะให้เราได้หารับประทานกันได้ที่นี่แต่วันนี้ก็ร้านปิดไปพอสมควรนะฮะเนื่องจากมี ฝนตกนะครับมีพายุกระหน่ำเลยช่วงนี้ นะเดี๋ยวเราจะข้ามไปที่สะพาน ตรงนู้นกันนะ อ่าก็มีคนนั่งทาน อาหารที่ทำจากเรืออยู่นะฮะมีพวก ต่างๆนานามีให้เลือกทานเยอะแยะนะฮะสำหรับ
เต่าที่ไหนยางรถ
คนที่ชอบบรรยากาศแบบว่าสั่งบนเรือแต่กินข้างบน <laughs> ไม่ได้กินบนเรือนะฮะ อ่าก็มีเห็ด ร้านอาหารก็ ถือว่ารูปแบบสวยงามนะฮะ นักท่องเที่ยวถึงได้ชอบมาเดินที่นี่นะฮะอ่าเดี๋ยวเราจะขึ้นบนสะพานกันนะฮะ
ลื่นนะระวังลื่น
ตรงนี้ถือว่าเป็น จุดถ่ายรูปเลยแหละฮะเพราะว่าคนส่วนใหญ่มาที่นี่ก็จะต้องถ่ายรูปกันตรงนี้นะฮะตรงทางขึ้นสะพานนี่เองนะฮะก็จะมีป้ายของ ตลาดน้ำอัมพวานั่นเองนะฮะยินดีต้อนรับมีทั้งภาษาไทยภาษาจีน เพราะว่าส่วนใหญ่ทัวร์ที่มาเที่ยวกันก็จะเป็นทัวร์จีนแบบนี้เลยฮะแต่ช่วงนี้ก็เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะฮะก็ทัวร์จีนก็ไม่น่ามากันแล้ว
ไม่มีสายไฟ
สถานการณ์ตอนนี้
ไปไหนต่อ
อืม ร้านเก่าแก่ก็ยังคงมีให้เห็นอยู่นะฮะก็คือยังคงรูปแบบเดิมอยู่
ตรงนั้นมันถึงไอ้นี่แล้ว มันหมดแล้ว
ใน สไตล์โบราณเก่าๆนะฮะ
สุดทางแล้ว
ที่เป็น รูปแบบเดิมๆเลย
พอเดินครับ
นี่ไปกับเจ้าตัวเล็กเจ้าน้องพอนั่นเองนะครับใส่หมวกดับเพลิงซะด้วย
อายุ
ก็ชื่นชมกับบรรยากาศกันไปนะครับเดี๋ยวเราจะไป จบกันที่
อืม
ท้าย
หญ้าไปถึงไหนแล้วไม่รู้เนี่ย
ท้ายน้ำก็แล้วกันเป็นท่าน้ำ อีกด้านหนึ่งก็เช่นกันนะฮะก็มีป้ายยินดีต้อนรับนั่นเอง แต่อีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวชอบไปนะฮะก็คือตรงบริเวณรางรถไฟนะครับเขาเรียกว่าตลาดร่มหุบนั่นเองนะฮะที่
จะไปรางรถไฟเหรอระวังลื่นนะ
เป็นข่าวเป็นคราวกันเยอะนะฮะสำหรับการขายของบน รางรถไฟนี่เองนะฮะเวลารถไฟมาเขาก็จะทราบเวลาเขาก็จะเก็บของกันหรือว่าจะวางของ
อ๋อ ช้าๆอย่าลื่น
ที่พื้นบ้างอะไรบ้างนะครับเพื่อให้รถไฟวิ่งผ่านไป ก็ถือว่าเป็น กลิ่นอายแบบสไตล์เก่าๆที่เขาเคยค้าขายกันมาแบบนั้นนะฮะแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเป็นฝนตกนะฮะก็ไม่ไม่มีใครทำนะเพราะอีกอีกอย่างก็คือไม่มีนักท่องเที่ยวจีนนะครับเพราะนักท่องเที่ยวจีนเขาจะชอบจุดนั้นมากนะฮะในการ
จะไปไหนจะไปรางรถไฟเหรอ
ไปดูตลาดร่มหุบนี่แหละ เพราะว่า มันมันเป็นถือว่าเป็นกิมมิคเลยถ้ามาที่นี่แล้วไม่ได้ไปถ่ายรูปที่รางรถไฟนี่ก็เรียกว่ามาไม่ถึงอัมพวานะฮะ ตอนนี้ก็คนส่วนใหญ่ก็เป็นชาวไทยก็
อยากจะทาง
ซื้อของกินกันซะมากกว่านะครับก็ไม่ได้เดิน อะไรมากมายเพราะว่าบรรยากาศเราเป็นที่คุ้นเคยอยู่แล้วเกี่ยวกับตลาดน้ำหรือว่าอะไรนี้เราก็
แม่จะหาทางกลับ
เคยเห็นกันอยู่หลายๆที่นะฮะมันก็สไตล์แบบนี้อันนี้เรามาอีกด้านหนึ่งของฝั่งถนนนั่นเองนะฮะเราก็จะไปที่ท่าน้ำนะฮะ ท่าน้ำตรงนั้นก็จะมีสถานีตำรวจที่คอยอำนวยความสะดวกให้กับ คนที่มาเดินเที่ยวชมที่ตลาดน้ำอัมพวานะฮะก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดเหตุร้ายอะไรต่างๆก็ แจ้งได้เลยนะครับเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่อยู่ประจำเลยที่นั่น
รออะไรกิน
ตรงนี้อ้วนมากเลย
รอกินอะไร
<laughs> ไม่มีอะไรถ่ายก็ถ่ายมา อ่ะมาถึงตรงนี้นะครับก็คือ ท่าเทียบเรือนั่นเองสำหรับคนที่อยากขึ้นเรือไป ล่องแม่น้ำไปเรื่อยๆทางนู้นนะฮะก็อยากได้บรรยากาศการนั่งเรือก็มาที่นี่นะครับแล้วก็จะมีแผนที่ว่า จุดนี้คือจุดไหนประมาณนั้นนะฮะเราก็จะจบกันที่นี่กันแล้วกันนะฮะเพราะว่าไปด้านกลับก็เหมือนเดิมนะฮะ ก็มี สำหรับนั่งชมวิวดูเรือที่วิ่งแล้วก็ถ่ายภาพกันในวิว สไตล์แบบนี้นะฮะวันนี้ก็แดดไม่มีนิดนึงอ่า วันนี้ก็น่าจะจบกันไปก่อนนะสำหรับคลิปทริปเที่ยวอัมพวานะครับตลาดน้ำอัมพวานะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับยังไงฝากกดติดตามไปด้วยนะครับซูเปอร์ฮีโร่ออดิโอพาเที่ยวนะครับผม ขอบคุณครับที่รับชมครับ